ขี้มาขึ้นทั้งรถแล้วบ่
เอาขึ้นหมดทุกอย่างแล้วพร้อมทุกอย่างมึงแบกแต่หนังหนามึงขึ้นมาเลย หนังหนาเหี่ยวๆมึงแบกขึ้นมา
โอปาดเจ็บปวดรวดร้าวเป็นหยังเขาคือจังว่าจังสั่นว่าตีฉันน่ะเออละเหอโซสิขึ้นรถได้เขาก็เตรียมจัดแต่งแบ่งบายหาเอานั่นเอานี่ขึ้นรถเรียบร้อยทุกอย่างแม้กระทั่งอุปกรณ์ปั๊มนอกปั๊มนุ่มนั่นโน่นนี่นางเตรียมเบิดได้อ้ายก่อนแก้วก่อนคำบ่หาตะบอกยากค่ะเพราะว่าหยังตีคันให้ฉันเตรียมฉันลืมนั่นลืมนี่ลงหน้าลงหลังพอตาขึ้นรถแล้วแม่นบ่เฮาก็สิมุ่งหน้าไปวัดก่อนเด้เพราะว่าหยังตีย่าเฒ่าเราก็ถามพวกฉันหลายมื้อแล้วล่ะว่าสูสิไปในเมืองสูสิไปตลาดมื้อใดกูสิฝากซื้ออันนั้นอันนี้แล้วก็ว่าจังซี่แม่นบ่พอตาพวกฉันสิออกไปย่าเฒ่าผัดบ่อยู่บัดนี้ย่าเฒ่าไปวัดอ้ายก่อนแก้วก่อนคำวางในหูบ่ไปนำไปวัดไปวัดป่าเลย วัดป่าหม่องนี้ก็สิเป็นวัดป่าที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเคยมาบวชอยู่เด้ย่าเฒ่าเราก็สิมาวัดหม่องนี้ประจำเลยแนวที่ย่าเฒ่าสิฝากซื้อก็คือนมแอนซัวค่ะนมแอนซัวธัญพืชสามชนิดระหว่างสิล่ะ <laughs> อ้ายก้อนแก้วก้อนคำวางในหูบ่เอามาฝากเงินพร้อมย่าเฒ่ามีการวางในหูบ่โอ้ยมึงอย่าอุบอิบเด้อล่ะนี่ล่ะคือความหยอกกันของยายกับหลานนะแต่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เอาแค่นั้นละหญิงถึงเวลาก็ซื้อมาเกินราคาให้ยายคือเก่าแล้วก่อนที่สิไปหน้ามาหลังนั่นโน่นนี่แม่นบ่ก็ต้องมาดูผมหน้าม้าแม่ลูกอ่อนคือเก่าสิเกิงเดิงเกงเดงอยู่ <laughs> บ่บ่ค่ะมื้อนี้ก็สิแวะซื้อพันธุ์ไทยคือเก่าเฮ็ดจังใดใดก็อยากกินเนาะเติมความหวานเข้าร่างกายระหว่างปั๊มนมค่ะมื้อนี้ก็สิเป็นเวรคุณพ่อลงไปซื้อเพราะว่าหยังตีคุณแม่ก็ต้องปั๊มนมคือจังว่านั่นล่ะพอตาฮอดจุดหมายปลายทางฮอดธนาคารก็ปั๊มนมแล้วพอดีค่ะเฮาก็สิมาเบิกเงินนั่นล่ะเบิกเงินบริษัทสู่เดือนเลยพอตาเฮ็ดธุรกรรมต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเบิกเงินจ่ายเงินเดือนพนักงานนั่นโน่นนี่เฮาก็สิมาหม่องเก่าหม่องเดิมค่ะร้านขายมันทิพย์นี่ล่ะร้านขายมันทิพย์อยู่หน้าธนาคารมาบัตรใดก็ต้องซื้อบัตรนั้นเอาจนไปว่าแม่ค้าจำหน้าเฮาได้เลย <laughs> หลังจากนั้นก็สิมานี่ค่ะที่ทำการไปรษณีย์ของอำเภอกุมภวาปีก็คือจังบอกนั่นล่ะก็สิมาส่งครีมให้อาแป้งแม่นบ่แต่ว่าพอตาส่งแล้วแม่นบ่พนักงานเขาเจ้าก็บอกว่าเอ้าดากฉันคือขาวคุณลุนโอ้ยก็ฉันทาแป้งให้ลูกชายมื้อเช้าเนาะเจ้าหน้าที่พนักงานก็ได้แจ้งว่าอันนี้มันเป็นครีมแล้วมันก็เป็นน้ำแล้วปริมาณมันก็เกินแม่นบ่ส่งทางแอร์น่าสิยากเด้อก็เลยโทรไปถามอาแป้งนั่นล่ะว่าฟ้าวใส่ครีมบ่อาแป้งก็เลยบอกว่าบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวพี่ดิวน้ำแป้งน่ะก็มีใส่อยู่แบบว่าแต่ว่าก็พอใส่ได้เป็นเดือนแต่ว่าแป้งกลัวว่าระหว่างนี้มันจะหมดนั่นนะนางย่านนางบ่ได้ใส่ต่อเนื่องนางก็เลยสั่งไปแบบว่าเป็นล็อตใหญ่เลยจังซี่นะฉันก็เลยบอกนางนั่นล่ะส่งทางเรือได้บ่อาแป้งรอของเป็นเดือนนางว่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแป้งบ่ฟ้าวว่าซั่นว่าซาแต่ซัวก็บ่เป็นหยังก็เลยว่าโอเคโอเคก็เลยส่งทางเรือนั่นล่ะค่าขนส่งก็สิประมาณแปด
ปี
เก้าใบแดงนี่ล่ะก็บ่แพงปานใดก็โอเคอยู่กับพ่อฟังหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะก็สิมาหาซื้อของซอกของสอยยูโรตัดคือเก่าก็ได้มาไล่ของเล่นให้ลูกชายนั่นแหละแล้วก็ซื้อของกอของกินนั่นโน่นนี่ไปให้ลูกสาวแล้วก็มาพ้อ เอฟ ซี มาพ้อลูกเพจมาทักทายคือเก่าอบอุ่นคือเก่าค่ะและนี่ของเล่นก่อนสิฮอดลูกชายแม่มันเล่นซะก่อน <laughs> เหมือนแม่มันสิม่วนน่ะหญิงเอ้ยฉันสิเว้าวีรกรรมตอนฉันมาฮอดโลตัสใหม่ๆให้ฟังฉันปวดเหี่ยวแม่นบ่ฉันฟ้าวขลาดแล่นตำไปเข้าห้องน้ำผู้ชายอีกแล้วค่ะแล้วอ้ายผู้หนึงเราเพิ่งออกจากห้องน้ำแม่นบ่เราเห็นฉันแล้วก็ตื่นฉันฉันก็ตกใจฉันกำลังสิท้วงว่าเล่าน่ะเข้าห้องน้ำผู้หญิงเฮ็ดหยังที่ใดๆโผล่หน้าไปเบิ่งโอ้ยสูฉันคือล้มเหลวฉันก็อุจุอาจาคักแถว <laughs> ฉันเข้าห้องน้ำผู้ชายอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็ยืนงงอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็วางได้หูบ่โอ้ยกะจะแม่นบ่เบิ่งตามาตาเรือว่าซั่นว่าที่แรกก็ว่าอายแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เด้พอออกมามาฟังเสียงผัวเว้าแบบนี้แฮงอายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะโอ้ยจักสิเอาหน้าไปมุดไว้ไส จากนั้นก็มาหาเอาของสดนั่นล่ะค่ะหมูเห็ดเป็ดไก่ต่างๆนานาก็สิเอาไปเบิดเลยเด้เอาไปใส่ตู้ซ่องฟิตไว้ให้แม่ย่าเฮ็ดแนวกินจังซี่นะบอกเลยว่าของสดอยู่โลตัสกุมภวาปีนะหญิงมันหลายมันละล้านตาแล้วมันก็สดพร้อมค่ะนี่ละทุกสิ้นเดือนก็สิมาละลายซับแบบนี้ละได้ออกมาแบบนี้หญิงเอ้ยมันหิ้วใจบักคักเลยเด้ <laughs> เหมือนได้ออกมาผ่อนคลายนะชั่วโมงนี้ก็คือฝากตัวตุ่นไว้กับแม่ย่าส่วนพ่อกับแม่ก็ออกมาหาเฉิดฉายก็ออกมาหาช้อปปิ้งแบบนี้แหละบอกเลยว่าละลายซับของจริงค่ะค่าเสียหายในการออกมาละลายซับมือนี้กับพุ่นนะค่ะสี่หาใบเท่าพุ่นนะแต่ไม่เป็นไรมันคือของกินของใช้ที่จำเป็นของครอบครัวเราจากนั้นไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำก็สิมาหาซื้อโทรศัพท์ไหมบ่แมนค่ะยอกสิมาซื้อซิมไปใส่กล้องวงจรปิดให้ยากิดน่ะล่ะซัวไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำสิซื้อซิมแล้วหญิงเอ้ยฉันถามข้อมูลการซื้อ ไอโฟน สิบหกนำพนักงานจนแล้วจนสิ้นฮือพนักงานจนว่ารับไหมคะฉันก็เลยว่ายังไม่รับค่ะยังไม่มีเงินพนักงานก็คือสิคิดคือสิว่าเนาะอู้เจ้ากระสอซะข่อยนึกว่าข่อยสิขายได้หลังจากนั้นออกจากโลตัสแล้วก็สิหิวข้าวต่อบัดนี้ก็สิมาหาซื้อตำปอกตำปลาข้างทางว่าร้านตำปอกตำปลาฮู้บ่ว่าร้านใดแซ่บบ่ค่ะจอดเลยค่ะเห็นร้านใดเขียนว่าส้มตำตำป่าจอดร้านนั้น
ทาง
<laughs> ไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำนั่นล่ะสูแต่ว่าพอตะเบิงสีสันหน้าตาถือกินปลาลงปลาลาก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ซื้อตำปลาแล้วแล้วก็สิมาบ้านคำปากกอคือเก่าค่ะมาหาซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเดือนของพวกฉันก็สิวนลูปอยู่แบบนี้ล่ะซ้ำๆเก่าๆเดิมๆแทบสิบ่มีอีหยังเปลี่ยนแปลงเลยระหว่างนั่งรอก๋วยเตี๋ยวก็ต้องนั่งตอบแชทลูกค้านั่งขายของไปนำเด้ทุกอย่างทุกเวลาทุกนาทีมันคือเงินบอกเลยว่ามันคือเงินทั้งนั้นมาฮอดก็สิมานั่งกินข้าวกันแค่สามคนตัวตุ้นก็นั่งเฝ้าคือเก่าพอปู่ก็ไปหน้าเรียบร้อยแล้วหญิงเอ้ยข้าตาแวะหน้าแวะหลังแม่นบ่มาฮอดตำปลาจนคายเครื่องแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะมันก็แซ่บคือเก่า